สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วด้วยครับข้างบนนะครับ นี่ตอนนี้ก็ไล่ต่อสายเชื่อมสายไฟอยู่ครับ นี่ครับ เราก็เฮาสิพาไปไล่ลงทางล่างนะครับ เอามาเบิ่งครับ ตอนนี้กำลังไล่เชื่อมสาย นี่ครับ เอาครับเบิ่ง ไอ้เสีย ไอ้เสีย ผ่อนเพลงลงนะ พันมาเนี่ยนี่สายรวมนะครับเฮ็ดให้ไฟ ฮ้อน ไฟช็อตได้ ต้องพันสายแน่นๆโอ้ข้างบนนี่เอาครับเอาไว้อยู่บ่ได้หรอกเฝ้าเฮ็ดเฝ้านี้ครับ เลยไปลุยด้านล่างต่อเลยครับ เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับหมองนี้ก็เหลืออยู่หมองนึงอยู่พุ่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับ อ้าวครับตอนนี้ก็ ไล่เชื่อมล็อกสุดท้ายเลยครับแล้วก็พาลงด้านล่างเราไป เสียบสายไฟนี่ขายได้นะครับ ตัดเราอย่าเอาเสียบมันทิ่มเก็บไว้ เป็นเงินเฮือนครับ เอาครับผมลืมปลั๊กปลั๊กหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งทางนี้ เอาเดี๋ยว เฮาก็มาเพิ่มให้เพื่อน เอาครับออกมาลอยเฟซก่อน มันร้อนครับอยู่ข้างใน นี่ละ เฮ็ดผู้เดียวที่มันละไดนะครับบ่ค่อยจ้างคน โอ้ยแง่บ่เข้าหรอกครับ เอฟ ซี ครับ นี่เฟกมันงอครับ นี่ครับต่อไปก็ <coughs> พาไปเอาปลั๊กไปใส่ สายปลั๊กไปใส่อีกเสียนหนึ่งนะครับแง่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วผมดีผ้าเชื่อมสายปิดฝาบล็อกแล้วก็ลงตารางกันได้ครับคือ ข้างบนเฮาเหมือนเท่านี้เนาะครับ วันนี้ไปลุยด้านล่างต่อ ครับเอาครับคลิปนี้ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ นี่นะครับหอยต้องหลอกต้องแรงอยู่ก็บอกสร้างฟ้าขึ้นมาปูสนวนนะครับอันนี้ สร้างฟ้าต้องได้ปูสนวนนะครับเราเฮียเกียบเด้อ บอกพอลงไว้แล้วเด้อครับเฮียครับนี่ อืมพอลงยางหาอิหยังบ่ครับนี่ ไปครับ